ไอเดียทำอะไรคะ
กินปลา
ฮะเอสเผลอ
กินปลา
ลิ้นป่า
เออ
พี่เฟสเอสเผลอ บูป่าน่ะโตซ้ำพี่เฟสเลย
โอ้ย
บู
เลยโอ้อย่าไปลิ้นป่าป่า
<laughs> มันต่ำหานะโตได้โตเยอะๆนี่
ตามมาเลย
นี่จนเจ็บ
ได้ดูมีตัวเนาะ
เออ
มันซ้ำเฟสเลยได้ป่านะ
ปลาล้นเจอ
เออ
เอ๊ะตัวนี้สองเฟส
มัน
ถ้าตีกับปลาล้นเจอ
บู บอกเบิ่ง
เออ
บูหลานค่อยสองคนพี่น้อง
ไปเยอะป่าเด้ อ
อันนี้เนี่ยเป็นเอ้ย
ไปเยอะป่า
เอ้ย อันนี้นะ
ปลาล้น
อันนี้นะน้อง
นี่คือ
อันนี้นะน้องอะตัวน้อยเนาะ เอ้ยตัวเนื้อเนื้อเบิ่งเนี่ยเบิ่งพี่น้องพี่น้องโอ้ยหลานเขาน่ะ มาลินป่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งเลยพุ่นนะ
มันเป็นมันเป็นน้ำปักละมาปักเลย
โอ้
ปลามันซุนคนเป็นหัว
ฮะ
ปลามันซุนคนเป็นหัว
เป็นนะเนี่ยมันโซนคนเปลี่ยนได้ เออมันโซนนาโตอยู่ตอนนาโตอัน อันไปไปตึกแห่นะ อืม
ไม่เจอขา
บูเบิ่งเนี่ยพุ่นนะ
ไปขึ้นนะ ตัดลงเนี้ย มันใหญ่
ป้า
นี่ไปประตูนากิโลกินนะ เออกินโลกินโล เขาได้กินโล ไปหมด เข้ากันเอาลูก
บู ตัวซ้ำเฟสเลยเนาะเฟสเนาะ โอ้ย
แต่แต่เจ้าอันนั้นน่ะของโตโต้โต
ตัวนี้สองเฟส
นี่นี่นี่ตัวยืน
โต้ไม่เจออันนั้นนะเพื่อนนั่นไม่กินปลาแดง
อืม
แม่อะไรจำ
มันตายอยู่
ไม่ตายไม่ตาย
หลับ
ถามถามเมะด้วยว่า คือมีเสือน้ำเข้ามาหน่อย
เพื่อนไม่กินปลาแดกโอ้ย
แม่จ๋า
ไม่ได้เจอปลาแดกเลยละ
แม่จ๋า
จ้ะ
อันอันนั้นอันนั้นจะถามว่าเป็นมันคือคือมีเสือน้ำคือมัน
ก็รู้
ป๋า
ฝา
เออมีเจอกันอยู่เออจะมาโด่งไป
โอ้ยามันดอง
เออเจอมาละโด่งไปมันไม่อยู่ได้ขนาด
มันก็ตาย
อืมยามันตาย
เออปิดเทอมแล้วจ้ะ ยัง
บู
โอ้ยมาสอบแล้วที่สิบ สิบมีนา
โอ้เหยื่อซ้ำเฟสเลยเนาะเฟสเนาะ
ถูกกับคุณแล้วสิ้นเดือน
ซ้ำหาไอดีดิ <laughs>
สิ้นเดือนมีนาใช่ไหม เดือนมีนาบ่โรงเรียนน้อยบ้านเฮากะ โรงเรียนบ้านเฮากะที่เดือนมีนาบ่ โรงเรียนที่ตะไกนี่ ก็ซ้ำเดียวบ่
พี่ลาปิด
ตามไอ้จิ้มให้แล้วให้มันตามพวกสาวให้โรงเรียน แต่มีนา ก็ละซ้ำเดียวเขาละกะ
บ่า สองหลานเฝ้าป่า
บ้านคือมีมา